เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอ่ะก็มีบางคนผมเคยคุยกับบางคนเนี่ยในแวดวงตลาดทุนเนี่ยบอกเฮ้ยถ้าคุณได้เข้าไปบริหารกองทุนด้วยไซส์ขนาด 2.9 ล้านล้านเนี่ยนะ
ครับ โอ้โห นะครับ
แล้วถ้าคุณสามารถทำ return ได้ดีๆเนี่ยกองทุนมันจะโตแบบ
อืม
มหาศาล
อืม
ถ้าบริหารพอร์ตเก่งๆเนี่ยนะแล้วกำลังซื้อของกองทุนเนี่ยมันเป็นสถาบันขนาดใหญ่เพราะเม็ดเงินเอาคุณนึกง่ายๆถ้าเกิดบอกว่าจะไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ไปซื้อแบบ100-200หุ้นเมื่อไหร่นะซื้อที่เป็นล็อตเบลอไม่งั้นมันจะมีไอ้ข่าวเรื่องบางจากได้ไง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ อืม นะฮะกรณีบางจากเนี่ยที่มีความพยายามจะฮุบบางจากเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเงินที่กองทุน
กองทุนเนี่ยซื้อหุ้นบางจากอยู่
ประกันสังคมเนี่ยซื้อ หุ้นบางจากนะฮะวงเงินในประมาณสัก
อ่า
8,000 ล้านเนาะ
อ่า
นะครับถือเป็นหุ้นใหญ่เนาะนะฮะเท่าที่ได้ติดตามกันนะฮะสุดท้ายมีความพยายามในการบีบนะฮะเพื่อให้มีการขาย
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ย ขอประทานโทษนะฮะเผอิญประกันสังคมณขณะนั้นแข็ง
อืม
ก็แข็งก็ไม่ยอมขาย
อืม
นะครับ
ก็เลยอกหักรักคุดกันไป
นะแล้วมันก็นำมา
แล้วก็นำมาซึ่งปัญหาการเมืองไปเรื่องเบนสมิธไปเรื่องวุ้นเส้นเรื่องอะไรต่างๆนานา
ครับ อืม ครับ นะฮะเนี่ยมันพันกันหมดเลยนะฮะทีนี้กลับมาเนี่ยต้นเหตุของมันเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างที่พี่โก้ว่าก็คือเรื่องมืออาชีพในการบริหารเงินกองทุน
อ่าอ่า อืม
ถูกไหมฮะส่วนหนึ่ง
ซึ่งถ้าว่าตามจริงอ่ะจึงต่างว่ามันยังอยู่กระทรวงแรงงานแล้วก็ยังมีบอร์ดหน้าตาที่เป็นบอร์ดแบบไตรภาคีอยู่
ครับ
แบบเดิม หรือมีที่ปรึกษาที่คือผมดูรายชื่อที่ปรึกษานี่ก็
<laughs>
ไม่ธรรมดานะคุณสมจินต์สอนไพศาลนี่แกก็อยู่ในแวดวงตลาดทุนนะฮะ
ครับ นะ ครับ
อนุสรณ์ทำใจซึ่งตอนนี้กำลังหาเสียงอยู่เนี่ยนะ
หาเสียงนะฮะแกลงสสเขตนะฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละพรรค
อ่า อ่า อ่า
นะฮะประชาชนนะครับ
มีคุณชโลธร จตุทิพย์สมพลมีสุชาติพร้อมชัยวิเศษกุลมีพรเทพศิริวนารังสรรค์อันนี้คุณหมอ
ครับ คุณหมอพรเทพนะฮะจะ
พรเทพอยู่สำนักแพทย์
ใช่ครับนะฮะ
คุณชาติพงศ์ธีรพันธ์คุณเนี่ยอาจารย์ณรงค์เพชรประเสริฐก็อยู่เขาด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นที่ปรึกษาซึ่งไม่รู้ชุดนี้จะยังอยู่หรือเปล่ามีการเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะฮะผมเข้าใจว่าอาจารย์อนุสรณ์ทำใจเนี่ยแกคงบายบายแล้ว
คงไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับ
แล้วก็ตัวแทนฝ่ายข้าราชการก็7ตัวแทนฝ่ายนายจ้างก็7แล้วก็ตัวแทนผู้ประกันตนในชุดใหม่ที่เป็นประกันสังคมก้าวหน้าของกลุ่มสีส้มเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไป6แล้ว
จากทั้งหมด7คนนี้นะครับ
แล้วก็มี อีกคนหนึ่งเป็นคนนอก
ครับ
ไม่ได้รู้สึกจะคุณลักษมีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ
นะครับมันมีปัญหาเรื่องกระบวนการลงคะแนนมั้งนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับทั้งเซตเขาเนี่ย7คนเนี่ยได้มาแค่6นะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ ล่วงไปคน รู้สึกอีกท่านจะเรื่องคุณสมบัติ
ประมาณนั้น
แล้วก็เลยไม่ได้
นะฮะทีนี้ไอ้บอร์ดชุดนี้นะฮะบอร์ดชุดนี้ที่มันก็วาระนั้นด้วยนะครับแล้วกำลังจะมีกระบวนการ
ครบวาระกุมภา
กุมภานะครับแล้วกำลังจะมีการ เลือกบอร์ดประกันสังคมกันใหม่นะฮะการเลือกกันใหม่เป็นการใช้กติกาซึ่งมีครั้งเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็คือการเลือกตั้งโดยผู้ประกันตนโดยตรงนะฮะ
อืม อืม
นะที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการเลือกทางอ้อมนะฮะเราผ่านองค์กรนายจ้างองค์กรลูกจ้างแล้วองค์กรนายจ้างลูกจ้างไปเลือกตัวแทนเข้ามานั่งในบอร์ด
อืม
นะท่ามกลางคำถามว่านะฮะมันกดรีโมทสั่งกันนอกห้องได้ถูกไหมฮะสั่งกันข้ามจังหวัดได้อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม แต่นี้เขาก็เลยบอกว่าอยากให้เลือกโดยตรง
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเราคิด concept ว่าเลือกโดยตรงเนี่ยผมจำได้เลือกทั้งประเทศนะตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่ประหลาดมากเพราะว่าถ้าเลือกโดยตรงก็ต้อง24ล้านคนสิ
ใช่ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าไปกำหนดกติกาประหลาดเหมือนกันตอนนั้นอันนี้ถอยกลับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าของใหม่
อืม อ่า ครับ
ตอนนั้นไปตั้งกติกาว่าต้องมาลงทะเบียนเว้ย
ใช่ครับ
ก็คือว่าถ้าคุณอยากไปเลือกตั้ง
คุณต้องมาลงทะเบียน
คุณต้องไปลงทะเบียน
นะทั้งที่มันแตกต่างจากตอนนี้นะตอนนี้ลงทะเบียนเนี่ยเป็นการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนการเลือกตั้งจริง
อืม
แต่กรณีประกันสังคมเนี่ยที่เลือกกันไปเนี่ย
อืม
นะคุณมีสิทธิ์นะฮะแต่คุณจะใช้สิทธิ์นั้นต้องลงทะเบียนก่อน
อืม
นะฮะผู้คนเลยถามกัน
แล้วก็ไม่ได้คอยประชาสัมพันธ์อะไรคนก็รู้มั่งไม่รู้มั่งนะฮะ
ครับ ตอนนั้นนี่เงียบถึงเงียบมากนะใช้คำนี้เลย
ฮะ เพราะผมจำได้ผมจัดรายการคุณหนุ่มเนี่ยผมก็ด่าเรื่องนี้บอก
ครับ บอกเฮ้ยมันจะเลือกกันวันอาทิตย์แล้วเหรอทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยนะและผู้ประกันตนหลายคนเนี่ยหรือแม้กระทั่ง
คุณทำงี้ได้ไงเนี่ย อ่า ฮะ
อย่างเราเนี่ยก็จริงๆถ้าไปลงทะเบียนเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ประกันตนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกันนะ
อืม แล้วตอนนั้นก็ไปใช้กติกาว่าให้เลือกเป็นทีม
ครับ
คือถ้าผมลงทะเบียนแล้วผมไปเลือกเนี่ยผม เลือกได้7คน
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติผมอาจจะแบบไม่เข้าตาใครเลยผมเลือกคนหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ไปเลือกเป็นชุดกัน
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
ก็นำมาซึ่งนี่แหละประกันก้าวหน้าเขามาแรงเพราะว่าเขาจับจ้องเรื่องนี้
ใช่ครับ
แล้วว่ากันว่าเขาเป็นการเทสว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเลือกอันนี้เสร็จเนี่ยมันจะไปเลือกสว
ใช่ครับ
ภายใต้กติกาใหม่ของสวที่กลายเป็นเรื่องหัวเฮออะไรนี่แหละ
อืมอืม
แต่ไอตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็เอาคนที่เราคิดว่า พูดง่ายๆจัดตั้ง
ครับ
ไปลงทะเบียน
ใช่ครับ
แล้วก็มีทีมประกันก้าวหน้าเนี่ย7คน
อืมอืม
มาเสนอตัว
อืมอืมอืม
ตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยมีผู้ประกันตนมาลงทะเบียนจาก24ล้านนะฮะมาลงทะเบียน
เหลือเท่าไหร่
854,000 คน
โอ้โหแม่เจ้า
แล้วพอถึงเวลา
ครับ
ไอ้ 800,000 ก็ไม่ได้มาอีก
อ่า
มาใช้สิทธิ์ 156,000 คน
จาก800,000นะฮะจากทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะ24 ล้าน
24 ล้าน
นะฮะมา8ลงทะเบียน800,000นะฮะแต่800,000มาใช้สิทธิ์
18.36% คือ 156,000 คน
โอ้โห ครับนะฮะ
แล้วก็ได้กลุ่มนี้เข้ามาแต่ก็ต้องยอมรับนะผมก็ยอมรับว่าไอ้กับฝ่ายตัวแทนฝ่ายลูกจ้างที่เข้ามาในนามประกัน
ครับ
สังคมก้าวหน้าอะไรเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ active ดีแล้วก็ส่วนหนึ่งที่น้องไอซ์เซียเซอร์ได้ข้อมูลมาถล่ม
นะฮะก็มาจาก
อยู่ตอนนี้ก็มาจากกลุ่มนี้แหละ
นี้แหละ นะครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เปิดเผยนะโปร่งใสทำนองอย่างนั้น
อืม อืมอืม
นะครับทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขากำลังจะพ้นไปและกระบวนการใหม่มันกำลังจะเกิดขึ้นแต่มันมีการพยายามจะเปลี่ยนกติกา
อืม อืม
นะครับกติกาก็โอ้นะหลายข้ออ่านแล้วน่าสงสัยนะครับทีนี้กระบวนการนี้ณขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าการทำประชาพิจารณ์
อืม
สอบถามความคิดเห็นนะฮะของผู้คนทั่วไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขพรบประกันสังคม
อืม
นะฮะแล้วจัดการเลือกตั้ง
คือเอาหลักใหญ่ใจความที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนกลับไปคล้ายๆของเดิม
ครับ ครับ
ที่เป็นยุค ไดโนเสาร์เต่าพันปีนะฮะก็คือว่า
อืม
ให้คนที่ ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเลือกได้แค่คนเดียว
ครับ
แล้วก็เสนอตัวแทนลูกจ้างก็เสนอตัวแทนของลูกจ้างมาสมัครเป็นกรรมการแล้วก็1
อืม ครับ
ต่อ 1อ่ะ
อืม
ไม่ใช่1 ต่อ 7แล้ว
ไม่ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่ง ทางกลุ่มประกันก้าวหน้าเนี่ยกับน้องไอซ์น้องคุณเซียเนี่ยแกก็บอกว่าเฮ้ยมันย้อนยุคว่ะ
ครับ
กลับไปแบบเดิมเดี๋ยวก็ได้คนแบบเดิมมาอีกแล้วก็
คือผมเข้าใจว่า
นำมาซึ่งความวินาศอีก
ผู้ประกันตนเนี่ยหนึ่งคนที่ลงทะเบียนเนี่ยณครั้งนั้นเนี่ยเลือกได้7คนเนี่ยเพราะว่ามันต้องการความเป็นเอกภาพเพราะมันเป็นระบบ3ฝ่ายด้วยนะถูกไหมพี่โก้ถ้าพี่โก้เลือกนะฮะสมมติทีม
อืม ใช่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 
A เลือกไป2คนทีม B เอามาอีก3คน
อ่า
นะทีม C อีกเอามาอีก2คนแล้วมันจะไปทำการงานกันยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นฝั่งในลูกจ้างนะ
อ่า
ต้องไป ลบลาค่าฟันกับทางฝั่งนายจ้างแถมยังมีฝั่งราชการอีก
ก็ คือ